สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมนูชวนเข้าครัววันนี้นะคะ เป็นเมนูเผือกทิพย์ค่ะ เราจะเคยเห็นเผือกทิพย์นะคะ เขาจะขายตามรถเข็น ก็ที่นี่มันไม่มีขายทำไงดีคะ เข้าครัวไปทำพร้อมกันเลยดีกว่าจ้า ส่วนผสมนะคะก็จะมีกะทิค่ะ ตอนนี้ยังไม่เปิดเตานะคะ ใส่กะทิลงไปก่อนค่ะ น้ำตาลทราย เกลือค่ะ ส่วนชอบกลิ่นวานิลาขอเติมกลิ่นวานิลาลงไปด้วยนะคะ เปิดไฟกลางค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ แล้วทำการพักไว้ให้เย็นค่ะ มาถึงส่วนของเผือกนะคะ เผือกที่เราต้ม แล้วก็บดไว้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ ตามด้วยข้าวโพดจ้า กับส่วนผสมของกะทิที่เราเคี่ยวไว้นะคะ คนให้เขาเข้ากันดีค่ะ แล้วทำการปั้นให้เขาเป็นก้อนนะคะ ตามขนาดที่เราต้องการค่ะ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานำไปจี่นำไปปิ้งกันในกระทะนะคะ ขออนุญาตใส่เนยเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ แล้วใช้ทิชชู่ของเราค่ะละเลงเนยให้ทั่วนะคะ นำเผือกทิพย์ของเราลงไปจี่ลงไปย่างในกระทะได้เลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ย่างกลับไปกลับมาให้ครบทุกด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ รสชาติอร่อยสมอยากค่ะเพื่อนๆ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้สอนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย